ของน้อง ให้น้องกินก่อน
นั่น
นั่นเห็นบ่
ว่าแล้ว บอกบ่ฟัง
นั่งลงกันลูกเร็วนั่งลงกัน นั่งลงดีๆ นั่งลงนั่งลงก่อน อ่ะนั่งก่อนบ่นั่งแม่บ่ให้กินนั่งลงครับ
ของข้าใครอย่าแตะ
อืมให้น้องกินก่อนเมายังกินถ้วยไข่ถ้วยมัน หิวแห้งหิวแห้ง ไม่เกินกับยะเฝ้า ให้น้องกินก่อน
หาน้องก่อน
หาน้องก่อน เห็นบ่ ถามมันดูมันแสบบ่
สาคู ว่าเอิ้นพี่เคินกินน้ำแน่นั่น ดำดำนั่นคุบมุกคุบมุกอยู่นั่น
พี่สิหิว
ฮะ อ้ายก็หิวคือกันนั่น
กินข้าวกับหยังล่ะลูก หึ
ข้าวกับหมูยอครับ
เรียกกินแต่ตอนนี้
<laughs> หัวดีเนาะ
กินแต่ตอนเดี๋ยวมันก็เล่มเบิดจำนี่บ่บ่อิ่มเด้ค่ะมื้อไหนมันกินหลายๆ
อืม
มื้อละจาน
อืม
อู้พ่อใหญ่หุงข้าวแล้วโพดเนาะลูก
อืม
พ่อใหญ่หุงข้าวแล้วโพด พอกินเป่าหายไวๆ สาคูขอตัวกินข้าวกันนะครับ
ครับผม
สาคูจะได้หายไวๆคร
คัรับผม
บ จะได้มาเล่นกับพี่ๆไวๆครับ
ครับ อาการเป็นไดแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไป
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขายังกระเพกกระเพกอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็คันกะขามีแห้งอยู่ ขาแข็งแรงอยู่ก็จะค่อยมาเฮ็ดคลิปอันแล่นเล่นกันใหม่
ไม่เกินให้น้องกินก่อนลูกน้องกินก่อนเออ น้องกินก่อน พี่กินทีหลัง
ให้สาคูกินข้าวก่อนเนาะหั่น
กินข้าวก่อน